ทุกวัย
Ka gane ni ko? Ina bin ka ga shekaru nawa kenan ka bi ka na zo garin ka baka gane ni ba ka.
ตามมาทำไม
No, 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 no. Ni da kana na so karbi abin da kai gari shi na son karbo na banuka.
กี่ปีแล้วล่ะ
Ya yawa ban san lokacin da ma na fara bin ka ba.
ไม่
Ina ga kama kana so ka mai kariya ko?
ไม่รู้เรื่อง
ท่านว่าอะไรหรือพ่อหมอ
ข้าบอกมันว่า มันให้ข้า ข้ามน้ำข้ามทะเลจากแอฟริกา เพื่อมาปราบมันถึงอโยธยา
ของข้าเจ้าเอาไปทำไม
Bakin ka na so ya karfi ko? Ka sai ka duba. Sabu sabu he. Mai ina sababu e rasina ko tigli zeleti. Go cheche go. O ku koji akara koto. Pacha bloga. Pass pass jang pass. Ndo yengi yengi. Agba tigli zele gli. Go cheche go. O ku koji akara koto. Pacha mona ulega. Pass pass jang pass. Ndo yengi yengi. Agba tigli zele gli. Go cheche go. O ku koji akara koto. Pacha mona ulega. Pass pass jang pass. Ndo yengi yengi. Le dia tabatu. Omli bi ay na kala saba ni de kala sama ni da ba. Harmony kam ni de kala kabo. Kana ka kama dukan na so kama kama tiri bono masala ba. Ti. Oh. Kama ko ni de kana kana kama sinema ni basara. Ha.
ซาบูซาบูเฮบะเฮซาบูซาบูเฮบะเฮซาบูซาบูเฮบะเฮ จังจวง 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 พี่ทูล
ใหญ่รังแกเด็ก
เอ๊ะ
พอแล้ว ของของข้าเจ้าจะเอาไปทำไม
ก็เพราะของที่อยู่ในหัวบนเจ้านั่นแหละ จะให้ข้าเป็นอมตะไม่มีวันตาย เสียบาราเพบอนิงามาโวซีมิวักพัชมแล้วคนพาฟันจะพัดฮ่าฮ่าชินมาก็มา ว้าว come on อ่า ชิมิลามาจักรู เฮ้ย อันนี้ไปฝากครับ อันนี้ไปฝากละ
ฮะ
เอาไปฝากไกล
อะไรนะ
เอานี่ไปฟังไกลๆ
ฟังไกลๆ
เข้าใจไหมเอาเนี่ยนะไปฝังไม่ใช่ฟัง ฝังเข้าใจไหมขุดดินไปขุดดินฝังฟอฟันงองูฝัน ฝังเข้าใจไหมคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า มันต้องพูดชัดๆฝังไปขุดดินเข้าใจไหมสมองเนี่ยคุณมีไหมสมองมีไหมที่จะใส่อะไรบ้าง ต้องพูดชัดๆเอาได้ไหม เอาไปฟังไกลฝังอ่ะไกลๆที่ไหนก็ได้ แต่ไกลนู่นชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด
แล้วพ่อหมอจะเอาชาติไหน
ชาติไหนก็ได้ทุกชาติชาตินั่นแหละทุกชาติเอาไป พูดไม่รู้เรื่อง ภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดพวกนี้ เอ๊ะ สุดท้าย ข้า เจอสิ่งที่ข้าต้องการ ต่อไป จะเป็นอมตะ ไม่มีวันตาย กูจะบ้าแล้ว
หลังจากหมอผี ได้ครอบครองปิ่นของกุมารสมใจแล้ว ฤทธิเดชของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเขาได้กลายเป็นหมอผีอันดับหนึ่งของอโยธยามีผู้ศรัทธามาขอเป็นศิษย์ติดตามอยู่มากมายส่วนกุมารน้อยนั้นเล่าแม้ปกติจะมีพลังสักเพียงใดแต่เมื่อต้องมาเจอกับไหวิเศษของหมอผีก็ได้แพ้ทางถูกจับผนึกวิญญาณเอาไว้โดยง่ายวิญญาณของกุมารน้อยต้องจำนนอยู่อย่างไร้ความหวังหลังจากนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวของกุมารตนนี้ก็ถูกลบเลือนหายไปจากความทรงจำของพลังจากปิ่นวิเศษทำให้หมอผีได้รับชีวิตที่เป็นอมตะแต่ความเปลี่ยนแปลงของสัจธรรมของโลกใบนี้หมอผีก็ไม่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งต่างๆรอบกายแม้กระทั่งเหล่าลูกศิษย์ของเขา ก็ต้องแก่ชราลงบางคนก็ล้มหายตายจาก เวลาเป็นเหมือนดั่งสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหลหมอผียังคงใช้ชีวิตผ่านไปวันๆกับการหาความสุขใส่ตัว ผ่านยุคผ่านสมัยตามการเปลี่ยนแปลงของโลก
พี่ตั้ม เพิ่งสอบเสร็จเหรอคะ
ใช่น้องพลอย
แล้วนี่กำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไป เอากระเป๋าที่ไอ้ไก่อะ
ค่ะ
<laughs> อืม แล้วเดี๋ยวน้องพลอยจะไปไหนอะ
อ๋อพลอยว่าจะไปหาแม่ที่ร้านนะคะเออพี่ตั้มไปดื่มกาแฟกับพลอยไหมคะ
อ๋อ เอาไป ไปก็ได้
อ๋อเอ้ยแล้วไม่ไปเอากระเป๋าเหรอ
อืม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ ไปกินแฟนก่อนดีกว่า
โอเคค่ะไป แม่พลอยอ่ะชอบดื่มกาแฟเขาก็เลยเปิดร้านอ่ะ
อืมก็ดีนะฮะ
เออแล้วเรื่องสอบเป็นไงบ้างอะคะ
เออ ก็ พอทำได้นะฮะ แต่บางข้อก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
พี่ตั้มเก่งอยู่แล้วไม่เห็นต้องกลัวเลยอีกอย่างผลสอบก็ยังไม่ออกซะหน่อยอาจจะดีก็ได้นะ
สวัสดีจ้าน้องพลอย จะไปไหนกันจ๊ะ
เออ ว่าจะไปหาแม่ที่ร้านนะคะ
เออ พี่กำลังจะไปอยู่พอดีเลย เดี๋ยวพี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง อีกอย่างรถเปิดประทุนมันร้อนแล้วก็เหม็นฝุ่นด้วยพลอยเดินไปเองดีกว่า
แต่ว่าพี่เพิ่งคุยกับคุณลุงที่ทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ เรื่องการฝึกงานเป็นผู้สื่อข่าวของน้องพลอยน่ะ เลยอยากจะชวนมาคุยเรื่องรายละเอียดนิดหน่อย
จริงเหรอคะอุ๊ยพลอยกำลังอยากคุยเรื่องนี้พอดีเลยค่ะ